สวัสดีค่ะ นี่ยายจอยอีสานฝรั่งสิมาแกงหน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้กับหน่อไม้กระป๋องนั่นล่ะ เห็นทางบ้านเฮาแกงแต่หน่อไม้กินยายจอยก็อยากกินเนาะพี่น้องเนาะ อยากกินก็เพิ่นนี่หน่อไม้กระป๋องกระป๋องหนึ่งพี่น้องแกงบ่หลายกินคนเดียว แกงหน่อไม้ น้ำยานาง ยอดบักอื้อยอดบักอื้อก็อยู่สวนนะผักอีตู ใส่เห็ดพี่น้องเห็ดเหลืองยายจอยหนึ่งไว้แต่มื้อนั้นล่ะยายจอยว่าสิเอาถิ่มเนาะอันนี้ยายจอยเลยมาหนึ่งไว้ยายจอยสิแกงใส่น้ำกันกับหน่อไม้ อันนี้ข้าวเบื่อ อืม นี่ ยอดบักอื้อ น้ำยานางก็ตำไว้แล้ว รอข้าวสุกกันพี่น้องข้าวว่าท่านสุกกำลังหนึ่งข้าวอยู่ <laughs> เห็นผู้ใดทางบ้านเฮาผู้ใดก็แกงแต่หน่อไม้แกงแต่หน่อไม้ เสียอย่างเดียวพี่น้องบ่มีผักขาผักขายายจอยปรุงบ่ทัน มันปรุงบ่ทันมันมาหนาวว่างหั่นบัดนี้มันเลยหั่นงด มันหนาวเนาะผักขามันก็บ่ปรุง ยายจอยก็ใส่ผักอีตูก็ไปเออแทนเอาเห็ดใส่น้ำเนาะพี่น้องเนาะ รอจักหน่อยกันพี่น้องรอข้าวสุกก่อนยายจอยสิมาแกง เห็นคนบ้านเฮาแกงแล้วอยากน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นนั่นแกงหน่อไม้สด ทางบ้านยายจอยแกงหน่อไม้กระป๋องเด้อพี่น้อง บัดนี้มาแกงบัดนี้พี่น้อง จอยใส่น้ำยานางลงไปพริกยายจอยก็ตำใส่แล้ว โอ้ยน้ำยานางก็เข้มข้น ยายจอยอยากกินมีน้ำมีน้ำ อยากสดน้ำสดน้ำนะ กินแต่แห้งๆมื้อใดก็แห้งๆมีแต่แห้งกับแห้ง ยายจอยก็สิเลือกเห็ดใส่น้ำกัน เลือกเห็ดใส่น้ำ เห็ดมันก็สุกแล้วล่ะ แต่ว่าก็สิใส่บ่หลายเพราะว่า ใส่แล้วก็บ่ บ่กินคือเก่าเนาะใส่พอ ว่ามีเห็ด พอแล้ว ใส่ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เพราะว่ามีแนวเมียดมันจักหน่อย รอให้หม้อเดือด ใส่น้ำปลาแดกกันพี่น้อง ที่ว่าแกงหน่อไม้ก็อัน แกงให้เพิ่นเมืองสิว่าเนาะให้เพิ่นเมืองแล้วยายจ้อยอยากอ้างว่ายายจ้อยอยู่พี่ยายจ้อยก็ได้กินแกงหน่อไม้คือกัน <laughs> แต่ว่าเป็นหน่อไม้กระป๋องซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะ แม่นหน่อไม้อัน สดคือบ้านเฮาเนาะ <laughs> อือใส่แม่เยซู ได้กินหน่อไม้กระป๋องก็ว่ามันคักแล้วเด้พี่น้องเอ้ย อืม หน่อไม้สดมันหาบ่มีเด้ หายากหายากหน่อไม้สดนั่นพี่น้องจ๋า สิหาหน่อไม้สดนั่นมันหายาก กินหน่อไม้กระป๋องนี่ล่ะแล้วซ้ำนี่ล่ะว่ามันได้กินเดี๋ยวนี้เนี่ย แต่ว่ายายจอยซื้อมาไว้หลายโพดหน่อไม้กระป๋อง เต็มสั่นอยู่ ไปแต่เสียยายจอยซื้อมาไว้ทีละสิบป่องเนาะพี่น้อง อันอันอันเป็นอันเป็นนอกอะ สิบอันเป็นที่ว่าอันเคี่ยนแล้วนะก็สิบยายจอยซื้อมาไว้พี่น้อง อืม นี่ บัดนี้ใส่ผักพี่น้อง ใส่ดอกผักอือผักอีตู หน่อไม้มันก็สุกแล้วเนาะ เอาก็เฮ็ด เฮ็ดก็สุกแล้ว บัดนี้เอาผักใส่กับพี่น้อง ให้มันเดือดให้มันเดือดบัดสุดท้ายยังตามด้วยข้าวเบื่อ ยายจอยบ่แกงคือหมู่เด้ยายจอยเอาข้าวเบื่อไว้นำก้นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าบ้านยายจอยแกงแบบนี้ บ้านยายจอยบ่ตำข้าวเบื่อใส่กันกับยานางกับบักพริกเด้ เพราะว่า มันสิติดก้นหม้อเนาะ ทางบ้านสารคามสิแกงเอาข้าวเบื่อใส่นำก้น โอ้ย ก็เป็นตากินอยู่เดะล่ะพี่น้องเอ้ยถึงว่าเป็นอัน หน่อไม้กระป๋องก็ได้เนาะ พอได้กินสดน้ำย้อนอยู่เดะล่ะ เห็นแต่ไทบ้านเพิ่นกินน่ะอยากนำเพิ่นผู้ใดก็แกงแต่หน่อไม้สดผู้ใดก็แกงแต่หน่อไม้สด แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย หอมผักอีตูหอมผักบักอือ หอมหอมหอม ผิดแต่บ่มีผักขาใส่ตันตัว นั่นแล้วก็รสชาติได้คือบ้านเฮาเลยล่ะ ยายจอยก็สิใส่ ข้าวเบื่อ บัดสุดท้ายใส่ข้าวเบื่อเลย ห่วยได้กินคือบ้านเฮาอยู่บาดเนี่ย สดน้ำแซ่บๆอยู่พี่น้องเลย อืม บ้านเฮากินจั่งใด ทางนี้ก็กินคือกันล่ะพี่น้องเอ้ย เพียงแต่ว่ามันบ่ได้กินทันทีทันใดคือบ้านเฮาซื่อๆ ถ้ามันบ่ได้กินของสดสดมันได้กินแต่ของกระป๋อง ผักขี้เหล็กกับผักขี้เหล็กกระป๋อง หน่อไม้หน่อไม้กระป๋อง เห็ดนี่บ่แม่นเห็ดกระป๋องเห็ดสด เห็ดนี่บ่อึดดอกเห็ด เห็ดนำห้างไอ้แชมปิญญองอีกหน่อยเห็ดธรรมชาติก็บ่อึดกินดอกพี่น้อง อืม ผิดแต่อาหารบ้านเฮานั่นล่ะมันสิมีแต่กระป๋องเนาะค่ะเนาะ เป็นอาหารกระป๋องแทน แซ่บอยู่พี่น้อง ใส่ได้เลย นี่แล้ว มาเด้อผู้ใดกินนำยายจ่อยบัดนี้พี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อ ใส่ยอดบักอื้อยอดบักอื้อก็หวานหวานพี่น้องจ๋าบักอื้อบ้านเพิ่นล่ะแต่ว่า อันพันธุ์สีเขียวนี่มันมันคือบักแตงโมนี่หน่วยมันเป็นลายๆ อันอันดอกมันสิบ่ขมยอดมันสิบ่ขม ถ้าเป็นพันธุ์สีเหลืองๆหน่วยเหลืองๆนี่ขมเด้อพี่น้องยอดก็ขมดอกก็ขมกินบ่ได้ บัดนี้ยายจ่อยลองเอามาลวกมึงห้วยมันแซ่บบัดนี้ยายจ่อยก็เลยเอามาแกงใส่หน่อไม้บัดนี้เข้ากันบักไงล่ะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ นี่ ยายจ่อยขอบคุณเพื่อนๆเด้อที่เขามาให้กำลังใจยายจ่อยอีสานฝรั่ง ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อกำลังใจทุกกำลังใจ ที่มาให้ยายจ่อยอีสานฝรั่งขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ